สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พรจะมาคุยเรื่องของกล้วยกล้วยเนาะ กล้วยในบ้านเราเนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์มาก แต่ที่ของพรมีก็จะมีกล้วยไข่ กล้วยหอม กล้วยหักมุก กล้วยเอ่อ กล้วยเทพพนม กล้วยน้ำว้า เท่านี้ของของพรที่มีเนาะ แต่จริงๆมันมีเยอะกว่านี้เยอะ เราจะมาแนะนำการปลูกกล้วย เริ่มตั้งแต่ การเตรียมดิน การเตรียมหน่อ ว่าเราจะเลือกยังไงเนาะ การเตรียมดินเราต้องเตรียมขุดหลุม ไม่ต้องลึกมากนะคะ กล้วยเพราะว่า รากกล้วยเขาสามารถชอนไชไปได้ เยอะ แต่ที่เราต้องเตรียมดินเตรียมหลุม เพราะว่าเราจะได้รองวัสดุรองหลุมลงไปก่อน ขั้นแรกเลย เราจะใส่ปูนขาวหรือโดโลไมต์หลุมเนี่ย ใครจะขุดขนาดไหนก็ได้ เอาเอาที่เรา ดูแล้วมันพอเหมาะกับหน่อกล้วยหรือหรือต้นพันธุ์กล้วยของเรานั่นแหละ กะเอาอะค่ะ ประมาณสัก หนึ่งศอก ความ ความกว้างอะเนาะ หรือประมาณสัก ถ้าคิดเป็น เป็นเมตรก็ประมาณสัก ไม่ถึง ไม่ถึงเมตรอะ ประมาณสักหกสิบ หกสิบเซน ลึกก็ประมาณนั้นนะคะ ขุดเรียบร้อย แต่งดินเรียบร้อยเนาะ แต่งหลุมเสร็จก็ใส่โดโลไมต์หรือใส่ปูนขาว หลังจากที่ใส่ปูนขาวแล้วให้เรารองหลุมด้วย ปุ๋ยเป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยพืชสดหรืออพวก ปุ๋ยปุ๋ยคอกอะค่ะ จะใช้เป็นขี้วัวขี้ขี้ไก่ หรือมูลสัตว์อื่นๆได้ทั้งหมดเลยค่ะ แต่ต้องให้ หมักให้แห้งก่อนนะคะ อย่าเอาปุ๋ยที่เป็น มูลสัตว์ใหม่ๆ มันจะมีความร้อนอยู่จะทำลาย ระบบราก กล้วยมีความอดทนก็จริง แต่ถ้าเจอความร้อนจากแก๊สโดยการ หมักหมมของของ มูลสัตว์เหล่านั้นน่ะ ทำให้กล้วยตายได้ หรือไม่ตายก็เจริญเติบโตช้าเนาะ เตรียมเรียบร้อย รองหลุมเรียบร้อยอ่าก็เหลือ การเตรียมต้นพันธุ์ หรือหน่อ หน่อกล้วยที่ใช้สำหรับเอามา ปลูกถ้าให้เลือกให้ดีเนาะ ใช้หน่อที่ยัง ไม่โตจนเกินไป ประมาณสัก เม็ดหนึ่งไม่เกินนะคะ ไม่เกิน ไม่เกินหนึ่งเม็ด เราสังเกตดูเอาหน่อที่เขาเพิ่ง เพิ่งเริ่มขึ้นนะคะ ใบไม่เกินห้าใบ ไม่เกินห้าก้าน ถ้าโตกว่านั้นน่ะ ถ้าเราใช้กล้วยที่โตแล้วเอามาปลูกมันได้ผลเร็วก็จริง แต่ต้นก็จะไม่แข็งแรงเหมือนกัน ให้ผลผลิตได้ไม่นาน แต่ถ้าเลือกกล้วยที่พรบอกเนี่ย เขายังมีอาหารสะสมจาก จากต้นแม่ของเขาอ่ะ ที่เราเอาหน่อเข้ามา เราจะได้หน่อที่สมบูรณ์ กล้วยเราก็จะให้ผลผลิตได้นาน แต่ละกอของพรปลูกเนี่ย ไม่ต่ำกว่าสิบปีนะ หรือ บางกออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ แต่ยังให้ผลผลิตที่ดีอย่าง อย่างกล้วยน้ำว้าต้นเนี้ย ปลูกนานมาก ยังให้ผลผลิตที่ดีอยู่ ต้นก็ยังสมบูรณ์อยู่ เพราะว่าเราเริ่มได้ดีตั้งแต่จุดแรก เริ่มแรกตั้งแต่การเตรียมดินละ ควรจะ หลังจากเตรียมดินควรจะตากดินเอาไว้ก่อนเนาะ เพื่อฆ่าเชื้อราในดินน่ะ เราฆ่าเชื้อราแล้ว เราใส่โดโลไมต์หรือปูนขาวไปอีกครั้งหนึ่ง เพื่อ ย้ำ พวก สิ่งต่างๆ เชื้อโรคเชื้อราต่างๆ หรือ หนอนที่จะมาทำลายระบบรากของกล้วยเราอะ ก่อนจะมารองหลุมด้วยปุ๋ย พืชสด ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ที่ที่พรใช้ส่วนมากนะคะ ถ้าปลูกกล้วยก็จะใช้ปุ๋ยคอกเป็นหลัก ได้หน่อเตรียมดินอะไรเสร็จแล้วก็เริ่มลงมือปลูกได้เลย โดยการ ใส่หน่อกล้วยลงไปในหลุมแล้วก็ปิด เขาเรียกว่า กลบปากหลุม ไม่ต้องให้แน่นมากนะคะ แค่พออย่าให้ต้นกล้วยมัน ล้ม เวลาเจอ สภาพ ลมที่แรงๆเนาะ หรือสิ่งที่เราไม่คาดคิดอ่ะ อีกอย่างหนึ่งในการสังเกตตอนเราเอาต้นกล้วยหรือหน่อกล้วยมาจากต้นต้นแม่พันธุ์ ต้นต้นเดิมของเขาอะถ้าเราปลูกเชิงพาณิชย์เนาะอยากให้ กล้วยมันออกในทางเดียวกันหมด เราต้องหันด้านที่ เอามาจากต้นแม่เขาอะ เอาไว้ อีกด้านนึง คือไว้ฝั่งเดียวกันหมดอะ ถ้าเราตัด หรือขุดหน่อมาจาก ด้านซ้ายหรือด้านขวาก็แล้วแต่ แต่เวลาลงหลุมอะ ให้หัน อีกด้านหนึ่งไป ในทิศตรงกันข้าม แล้วเราก็จะได้ เครือกล้วย หรือได้ผลผลิตของกล้วยเวลาเขาออกปลีมา เขาจะออกไปในทางเดียวกันหมด คือถ้าซ้ายก็ซ้ายหมด ขวาก็ขวาหมด ยกแถวที่เราปลูกพร้อมๆกันน่ะ ซึ่งมันง่ายต่อการ ต่อการเก็บเกี่ยวผลผลิตต่อการตัดแต่ง ทรงหรือกอของเขาเนาะ มัน มันยุ่งยากนิดนึง แต่ถ้าเราใส่ใจมันก็ไม่ได้ยุ่งยาก ไม่ว่าเราจะปลูกกล้วยหรือปลูกพืชพันธุ์อื่นๆ ถ้าเรารู้จักเขาเนาะ เขาเรียกว่าศึกษามา เราจะได้รู้ว่า อ๋อ กล้วยก็ชอบอากาศแบบไหน อชอบน้ำแบบไหน ดินแบบไหน ถ้าเรารู้ เราก็จะได้เปรียบไปละ เกิน เกินครึ่งละ ที่เหลือก็ รอให้เขา โต ช่วงระยะแรกๆ เราไม่ควรจะเอาหน่อไว้นะคะ ควรจะตัดแต่งหน่อออกโดยการ ตัดเสร็จแล้วก็สับๆเป็นชิ้นเล็กๆ วางไว้บริเวณ ที่หลุมของเขาอะ หรือที่ต้นของเขาอะ ต้นที่เราปลูกอะ เราจะเอาต้นพันธุ์ไว้อะ หรือเอาหน่อไว้ หลังจากที่ออกปลีมาแล้ว ครั้งแรก อย่าไปเสียดายนะคะ ตัดทิ้งเลย แล้วทำให้สวนกล้วยเราเนี่ยดูเป็นระเบียบสวยงาม กล้วยเราก็จะให้ผลผลิตที่ดี ควรจะ แต่งหรือสางกอบ่อยๆ อย่าปล่อยให้มีใบเหี่ยวใบเหลือง มันจะ เขาเรียกว่ามันจะกินปุ๋ยหรือกินน้ำโดยมากจนเกินไป เราก็ต้องหามาเพิ่มถูกไหม ในเมื่อมันดูดซับไปหมดแล้วอะ เออ พอลืมบอก หลังจากที่เรา กลบปากหลุมเรียบร้อย ให้หาหญ้าแห้ง หรือฟาง หรือใบกล้วยนี่แหละ เอามาคลุมบริเวณ รอบๆหลุม เพื่อรักษาความชื้นให้เขา เราจะได้ประหยัดน้ำไง หรือฝนตกลงมาสิ่งเหล่านี้ที่เราคลุมเอาไว้เนี่ย มันก็จะ ช่วยซับไม่ให้แดดอ่ะมามาส่อง กอของเขาอ่ะหรือต้นของเขามากจนเกินไปและเป็นปุ๋ยด้วย พอเจอน้ำเนี่ย ไม่ว่าหญ้า ฟางหรือใบกล้วยต้นกล้วยที่เราตัดแล้วอะเราเอามาปิดเอามาบังเอาไว้ได้ประโยชน์หลายเด้งนะคะได้ตั้งแต่ช่วยรักษาความชื้นได้เพิ่ม ปุ๋ย อย่างพรปลูกกล้วยดูแต่ละแต่ละต้น ในกอเดียวนะคะตรงนี้ข้างบ้านเนี่ยปลูกแค่กอเดียวแต่พรมี กล้วยไม่ต่ำกว่าสิบต้นในหนึ่งกอและพื้นที่เรานิดเดียวอะ ทางโน้นก็เป็นโรงรถด้านข้างก็เป็นบ้าน บ้านพัก ด้านหน้าก็เป็นสำนักงาน คือจะไม่มีพื้นที่มีพื้นที่แค่นี้จำกัดจำเขี่ยจริงๆแต่ว่า กล้วยพรก็ยังงามอยู่นะ เห็นไหมเราจะสางกออยู่เรื่อยๆพอหน่อออกมา เราก็เว้นไว้ อย่าให้มากจนเกินไป แต่ละกอเราไว้รุ่นละไม่เกิน ห้าต้น เราต้องดูด้วยว่าเราปลูกนานแค่ไหนด้วยระยะเวลายิ่งนานไปกอจะยิ่งเยอะ แล้วอาหารก็จะไม่พอน้ำก็จะไม่พอปอนปลูกกล้วยหรือปลูกไม้อื่นๆไม่เคยซื้อปุ๋ยเลย